เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งหลังจากที่ทางการไทยได้จับกุมตัวผู้ต้องหาที่มีแผนเตรียมก่อวินาศกรรมในประเทศไทยซึ่งอยู่ในกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ซึ่งก็มีการเตือนออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนการประชุมครม.สัญจรนะคะว่าประเทศไทยยืนยันความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในที่สาธารณะและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่อกรณีสหรัฐอเมริกาเตือนให้พลเมืองระวังการก่อการร้ายในประเทศ โดยได้สั่งการให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.กองทัพและสภาความมั่นคงดูทั้งความปลอดภัยและรายงานสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศประสานกับทุกประเทศเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทย
ขณะเดียวกันนี้ฉันก็ได้สั่งการทั้งทางด้านของตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ทางกองทัพและทางสภาความมั่นคงให้คอยดูทั้งในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็รายงานติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะส่วนของต่างประเทศนั้นก็จะเป็นการเตือนแบบไม่ได้ว่ามาเป็นทางการนะคะก็เราก็เลยจะให้ทางกระทรวงต่างประเทศประสานกับทุกประเทศเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยค่ะเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาประเทศไทยค่ะ
ส่วนการเตือนของสหรัฐอเมริกาที่ไม่แจ้งประเทศไทยอย่างเป็นทางการถือเป็นการผิดขั้นตอนทางการทูตหรือไม่ นายกรัฐมนตรีขอให้เจ้าหน้าที่เช็ครายละเอียดก่อนได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศหารือกับสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างความเข้าใจรวมถึงประเทศต่างๆที่ได้มีการแจ้งเตือนเพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศไทยค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คในรายละเอียดนะคะก็ได้สั่งการทางกระทรวงต่างประเทศแล้วให้หารือทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็หารือในความสร้างความเข้าใจกันรวมถึงประเทศต่างๆที่ได้มีการออกวอร์นิ่งไปค่ะ แต่แต่ยืนยันค่ะเราดูแลความปลอดภัยนะคะก็ไม่มีปัญหาค่ะก็เจ้าหน้าที่พร้อมทำหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะค่ะก็อยากให้คนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวสบายใจค่ะ
ส่วนกรณีนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้แถลงกรณีนี้นะคะว่าเชื่อว่ารัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงสามารถที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยได้อย่างเต็มที่และได้รับความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศในเอเชียที่ร่วมมือกันเพื่อปกป้องกันเหตุ จึงได้ขอเรียกร้องไปยังประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกกับข่าวดังกล่าวแต่ควรจะร่วมกันเป็นหูเป็นตาให้กับภาครัฐหากพบเห็นวัตถุต้องสงสัยวางอยู่ในลักษณะผิดปกติอย่างไรก็ตามไม่เป็นที่น่ากังวลว่าจะกระทบกับการลงทุนหรือการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ในขณะที่วันนี้นะคะพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันแถลงข่าวเรื่องการก่อการร้าย โดยยืนยันว่าประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายแต่การที่ผู้ก่อการร้ายมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานเพราะประเทศมีความสงบและสถานการณ์ทั้งหมดขณะนี้อยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและผู้ก่อการร้ายต่างๆได้ออกจากประเทศไทยหมดแล้ว ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวอีกจึงได้เชิญผู้ช่วยทูตทหารของประเทศสหรัฐอเมริกามาหารือทั้งนี้จากการสำรวจเว็บไซต์ของหน่วยงานในแต่ละประเทศพบว่า มี สิบสี่ ประเทศที่ประกาศเตือนภัยนักท่องเที่ยวประเทศตัวเองให้ระมัดระวังการท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศจะแจ้งให้เอกอัครราชทูตไทยในประเทศต่างๆชี้แจงให้เข้าใจถึงสถานการณ์และความถูกต้อง ในขณะเดียวกันด้านนายชวนนท์อินทรโกมลสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณี สิบสอง ประเทศออกคำเตือนการก่อวินาศกรรมในประเทศไทยว่า แสดงให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคง ซึ่งรัฐบาลบอกว่าได้ทราบเรื่องดังกล่าวมาล่วงหน้าแล้วและมีการประสานงานภายในอย่างต่อเนื่องกับต่างชาติและสถานทูตแต่ต่างชาติกลับยังไม่มั่นใจ ส่วนการที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าทราบเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่และได้มีการเตือนแล้วในขณะที่กระทรวงกลาโหมกลับบอกเพียงว่าทราบเรื่องนี้ก่อนการแจ้งเตือนเพียงสองวัน ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความไม่เชื่อมั่นของต่างชาติและยังคงระดับของการแจ้งเตือนภัยและเชื่อว่าจะมีอีกหลายประเทศที่จะแจ้งเตือนเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันการจับตัวชาวเลบานอนได้แล้วนั้นแต่กลุ่มฮิสบัลเลาะห์กลับออกมาบอกว่าไม่ใช่เป็นสมาชิกของพวกเขาถือว่าไทยกำลังหาเหาใส่หัวหรือไม่ในการชักศึกเข้าบ้านเอาคนไทยไปเกี่ยวข้องดังนั้นจึงควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ทางนี้มีรายงานข่าวนะคะว่ามีประชาชนที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มคนไทยผู้รักชาติได้ออกใบปลิวแจกจ่ายไปยังสื่อมวลชนโดยนัดรวมตัวกันที่หน้าสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยเพื่อยื่นหนังสือประท้วงกรณีการออกประกาศเตือนประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาให้ระวังการก่อการร้ายการวินาศกรรมในประเทศไทย โดยในใบปลิวดังกล่าวนี้ได้ระบุว่าการกระทำดังกล่าวขาดซึ่งความรับผิดชอบสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวประเทศขาดความเชื่อถือโดยที่ไม่มีการประสานงานมายังรัฐบาลไทยก่อนเลย ทั้งนี้กลุ่มคนไทยผู้รักชาติได้นัดรวมตัวกันในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ และสำหรับประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับทราบผลการทำงานครบสามเดือนของคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท ซึ่งที่ประชุมมีการมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีร่วมกับกระทรวงยุติธรรมไปศึกษาแผนการดำเนินงานส่วนประเด็นที่สำคัญเช่น เห็นควรว่าไม่มีความจำเป็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ควรให้แก้บทบัญญัติในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แทนและเมื่อศึกษาเสร็จแล้วให้นำกลับเข้ามาสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง และเรื่องการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลโดยเห็นว่ามีความเหมาะสมซึ่งไม่มีความจำเป็นจะต้องแก้ไขเพิ่มเติม และในเรื่องปัญหาของการดำเนินการในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เห็นควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับคดีดังกล่าวให้มีความเป็นเอกภาพและดำเนินงานร่วมกันอย่างบูรณาการและปรับปรุงแนวทางปฏิบัติในการดำเนินคดีดังกล่าวของสตช.ทางด้านของ เอ แบค โพล ได้เผยถึงผลการวิจัยเชิงสำรวจเรื่องประชาชนเคยอ่านรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือไม่กับความคิดเห็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลย ในขณะที่ร้อยละ สามสิบแปดจุดเจ็ด ระบุว่าเคยอ่านบ้างและร้อยละ สามจุดแปด อ่านอย่างละเอียดทั้งฉบับค่ะ และประชาชนที่ถูกศึกษานะคะเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มมากขึ้นจากร้อยละ สี่สิบหกจุดเจ็ด ในเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมามาอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปด ในการสำรวจครั้งล่าสุดโดยส่วนใหญ่ให้เหตุผลนะคะว่าควรแก้ไขบางประเด็นและต้องทำเพื่อประโยชน์ของสังคมโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ขณะที่คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นด้วยนะคะกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากที่สุดคือร้อยละ หกสิบแปดจุดสี่ รองลงมาคือภาคเหนือร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสาม คนกรุงเทพมหานครร้อยละ ห้าสิบสี่ คนภาคกลางร้อยละ ห้าสิบจุดหก ในขณะที่คนภาคใต้ส่วนใหญ่หรือร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ไม่เห็นด้วยค่ะ ส่วนคนกลุ่มที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะส่วนใหญ่หรือที่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหก เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะที่คนที่มีรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเกินครึ่งหรือที่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ ระบุว่าไม่เห็นด้วยค่ะ ในขณะที่เรื่องของประชาชนส่วนใหญ่นะคะหรือร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปด ระบุว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรต้องมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนทั้งประเทศเท่านั้นแต่ร้อยละ สามสิบจุดสอง ไม่คิดเช่นนั้นค่ะ และจากผลโพลที่เกิดขึ้นนะคะทางพรรคเพื่อไทยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคแถลงว่าสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่แถลงว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในหนึ่งปีพร้อมกับเปิดให้ประชาชนได้เลือกสสรขึ้นมาทำหน้าที่ยกร่างพร้อมทั้งระบุด้วยว่าการแก้รัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วย รวมถึงองค์กรต่างๆที่ให้การสนับสนุนดังนั้นทางพรรคเพื่อไทยจะขับเคลื่อนนโยบายตามที่ได้หาเสียงเอาไว้จึงขอเรียกร้องไปยังผู้ที่คัดค้านโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ให้ฟังเสียงประชาชนด้วย ส่วนกรณีที่กลุ่มนิติราษฎร์ได้เสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นทางพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนที่มีสสเห็นด้วยกับกลุ่มนิติราษฎร์ก็เป็นการเคลื่อนไหวเฉพาะตัวซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใด ทางด้านนายชวนนท์อินทรโกมลสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มนิติราษฎร์เตรียมล่ารายชื่อแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าขอเรียกร้องให้คนไทยโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกันแสดงจุดยืนและแสดงปฏิกิริยาว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวเพราะว่าถือเป็นการกำเริบเสิบสารจงใจปล่อยให้เกิดความอาฆาตต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อนำสู่การล้มล้างและเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่สถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ